มีผู้ถามว่า พบผู้รู้ ให้ทำลายผู้รู้ หมายความว่าอย่างไร ที่จริงข้อความนี้เป็นคำสอนของ หลวงปู่ดูลย์ คำว่าผู้รู้ หมายถึงอัตตาตัวตนนั่นเอง ผู้รู้ ฉันรู้ เรารู้ กูรู้ มีความหมายอย่างเดียวกัน ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมในระดับโลกุตตระ จะเห็นแจ้งอยู่กับสุญญตา ประจักษ์อยู่กับ ความว่างหรือพระนิพพาน เรียกว่าดูจิตว่าง ดูสุญญตา ในขณะที่เห็นแจ้งอยู่กับจิตว่างหรือสุญญตา ไม่มีความคิดว่ามีผู้รู้ หรืออัตตาตัวตน แต่ถ้าหากว่ายังไม่เป็นพระอรหันต์เช่นยกตัวอย่างระดับโสดาบันหรือสกทาคามีหรืออนาคามี บางครั้งก็ยังเผลอสติได้ เป็นสติในระดับโลกุตระ เมื่อเผลอสติ ความคิดว่ามีผู้รู้ก็เกิดขึ้นมา อัตตาที่เป็นผู้รู้โผล่ขึ้นมาเกิดขึ้นมา ก็มี ความรู้มีสติ ในระดับโลกุตระ รู้เท่าทัน เรียกว่าพบผู้รู้ เห็นผู้รู้ ก็ให้ทำลายผู้รู้ คำว่าทำลายก็คือ ปล่อยวางนั่นเอง เมื่อปล่อยวาง ความคิดว่าเป็นผู้รู้ อัตตาตัวตนว่ากูรู้ ก็ดับหายไป นี่คือความหมายของคำว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้ ผู้ปฏิบัติธรรม ก็จะเห็นแจ้งอยู่กับสุญญตา ว่างจาก ความคิดว่าเป็นผู้รู้ ฉะนั้นระมัดระวังไม่ให้ความเป็นผู้รู้เกิดขึ้นมา